นะคะข้อสองเนาะถามว่าปัจจัยใดที่ทำให้การสิ้นสุดสัมพันธภาพระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยจิตเวชดำเนินไปด้วยดี กอไก่บอกว่าผู้ป่วยมีบุคลิกภาพที่เข้มแข็งยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เนาะ ขอไข่บอกว่าผู้ป่วยมีความรู้สึกพอใจที่พยาบาลเป็นเพื่อนคุยอ่า คอควายบอกว่าพยาบาลเตรียมการเพื่อสิ้นสุดสัมพันธภาพตั้งแต่ระยะเริ่มต้น งองูบอกว่า ผู้ป่วยได้เรียนรู้ความรู้สึกของตนเองและวิธีจัดการกับปัญหาของตนเองอ่ะข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบอะไรดีนะ เนาะก็เดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลาหนึ่งนาทีเนาะเหมือนเวลาแบบทำข้อสอบจริงเลยนะคะก็คือตอนนี้ห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวห้าทุ่มห้าสิบแปดเราจะมาเฉลยกัน ก็สำหรับตอนนี้นะคะเนาะอ่าใครเนาะอยากติดตามพี่บิวตี้ก็สามารถติดตามได้ทั้งหมดห้าช่องทางช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะชื่อว่าสอบสภา biwtynurse แล้วก็มี YouTube ไอ จี TikTok Twitter นะคะชื่อว่า biwty underscore nurse เนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะพี่บิวตี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะไปที่หน้า Facebook ตัวเองก็ได้เนาะเพื่อเก็บไว้ดูส่วนใหญ่แล้ว Facebook จะเก็บได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะหลังจากนั้นเขาอาจจะลบคลิปทิ้งเนาะแต่ว่าน้องที่เพิ่งมาติวเนาะหรือว่าอาอาจจะยังไม่ได้สอบรอบแรกรอสอบรอบที่สองเนาะประมาณเดือนมิถุนาก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะไม่ต้องกังวลเพราะว่าพี่บิวตี้อ่าเซฟคลิปให้นะคะก็คือสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของพี่บิวตี้เลย อืมตอนนี้ โอเคเนาะก็ตอนนี้อืมห้าทุ่มห้าสิบแปดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเฉลยข้อนี้กันอ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์โจทย์กันนะคะข้อนี้เนาะอ่าหลายคน ตอนอ่านตอนแรกอาจจะงงๆเนาะอืมอันนี้เขาจะถามแบบ เป็นเชิงวิชาการมากนะ <laughs> เออก็เขาถามว่าปัจจัยอะไรเนาะอ่ะแสดงว่าเขาต้องการหาปัจจัยเนาะที่ทำให้การสิ้นสุดสัมพันธภาพระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยจิตเวชดำเนินไปได้ด้วยดีเนาะเอาง่ายๆว่า อะไรข้อไหนเนาะด้านล่างเนี่ยตั้งแต่กอไก่ถึงงองูเนี่ยเนาะที่ทำให้อ่าการสัมพันธภาพระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูช้อยของแต่ละข้อกันนะคะ อ่ะกอไก่บอกว่าผู้ป่วยมีบุคลิกภาพที่เข้มแข็งยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้อ่าอันนี้ก็ อ่าอาจจะถูกเนาะอืมยังไงเราก็เก็บไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวขอไข่บอกว่าผู้ป่วยมีความรู้สึกพอใจที่พยาบาลเป็นเพื่อนคุยเนาะอันนี้อืมไม่ได้เนาะเพราะว่า เขาแค่รู้สึก ว่าพยาบาลเป็นเพื่อนคุยแล้วถ้าสมมติเราสิ้นสุดสัมพันธภาพแล้วพยาบาลหายไปเขาก็จะไม่มีเพื่อนคุยใช่ไหมพอเขาไม่มีเพื่อนคุยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากให้พยาบาลหายไปถูกไหมอืมอันนี้โอกาสที่จะทำให้การสิ้นสุดสัมพันธภาพระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีเนี่ยโอกาสน้อยมากก็เลยตัดทิ้งเนาะอืม ต่อไปคอควายบอกว่าพยาบาลเตรียมการเพื่อสิ้นสุดสัมพันธภาพตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนาะอืมอันนี้ที่จริง ในการเตรียมการสิ้นสุดสัมพันธภาพเนาะเราไม่จำเป็นต้องเตรียมตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนาะแล้วก็การที่เตรียมตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก็ไม่ได้บ่งบอกว่าปลายทางของเราเนี่ยการสิ้นสุดมันจะดำเนินไปได้ด้วยดีเนาะอืมอันนี้ก็ตัดทิ้ง งองูนะคะบอกว่าผู้ป่วยได้เรียนรู้ความรู้สึกของตนเองและวิธีการจัดการกับปัญหาของตนเองอ่ะอันนี้ใช่เนาะอืมเพราะปกติแล้ววัตถุประสงค์เนาะของสัมพันธภาพหรือว่าการสร้างสัมพันธภาพระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยเนี่ยอืมก็เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเนาะหาวิธีการจัดการปัญหาของตนเองด้วยตนเองอืมซึ่งข้อที่ตรงที่สุดเนาะที่เราเก็บไว้ตอนนี้ก็จะเหลือกอไก่กับงองูแต่ข้อที่ตรงที่สุดเลยเนาะที่จะทำให้โอกาสที่จะสิ้นสุดสัมพันธภาพแล้วผู้ป่วยกับพยาบาลเนี่ยสามารถแบบสิ้นสุดสัมพันธภาพไปได้ด้วยดีเนี่ยก็คืององูเนาะอืมก็คือผู้ป่วยเนี่ยเรียนรู้ความรู้สึกของตนเองและวิธีการจัดการกับปัญหาของตนเองเอาง่ายๆว่า หลังจากอ่าจบเนาะหรือว่าสิ้นสุดสัมพันธภาพผู้ป่วยก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตของตนเองแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาตนเองได้เนาะอืมข้อนี้จะถูกที่สุดก็คือถูกงองูเนี่ยจะถูกกว่ากอไก่เนาะ อ่ะข้อนี้ส่วนใหญ่น้องตอบถูกนะคะอ่าส่วนใหญ่ตอบ อืม อ่าคอควายเนาะอืมงองูก็มีบ้างเนาะ อ่าสำหรับคนที่ตอบถูกคนแรกนะคะใน Facebook เนาะ อ่าเดี๋ยวพี่ตี้ขอเลื่อนดูแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคพี่บิวตี้เจอแล้วเป็นแฟนตัวยงด้วยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเนาะวันนี้พี่บิวตี้อาจจะเสียงเบานิดนึงเนาะพอดีเจ็บคอเนาะ เดี๋ยวเก็บเสียงไปสู้รบพรุ่งนี้ อืม โอเคนะก็คือ ข้อสองบอกอ่ะไม่ใช่ข้อสองข้อสองเนาะคนที่ตอบถูกคนแรกใน Facebook นะคะชื่อว่า M U N E E R A H เว้นวรรค D O N I I เนาะก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะส่วนน้องที่ตอบถูกคนแรกใน TikTok นะคะอืมเดี๋ยวพี่ตี้ให้เลื่อนหาแป๊บนึง ก็คืออ่าน้อง มิมเหรอมิมมีเหล็กในที่คล้ายคล้ายผึ้งอ่ะ ชื่อ TikTok เออน่ารักดีเนาะ